เห็นไหม
เปิดแล้วใช่ปะ
เห็นไหมจ๊ะทำไมหน้าดำอย่างนี้อะคะ อ่าขาวแล้ว
ไม่ดำไม่ด
นี่ค่ะเรามา เอ่อ ร้านอะไรคะ
ำคอสน
ซุ้ม ซุ้มคอสน
อ่ะ คอสน
นัดเพื่อนอีกสองคนมานะคะ แล้วก็ไปเจอคนละร้านค่ะ ตอนนี้เขาก็สั่งร้านนู้นไปแล้วนะคะ เราก็มาร้านนี้
<laughs>
นี่ค่ะเมนูแนะนำค่ะ
และนี่
แนะนำตัวเอง <laughs> คือชอบเอง
นี่อะไรออเดิร์ฟ
หอยแครงครัง
เฮ้ย นี่ส้มตำอะไร
ปูปลาร้า
ไม่มีปลาร้านะ
หน้าเขาน่าจะทำผิด
เออไม่มีปลาร้า
อันนี้ก็มีแกงส้มนะคะแกงส้มแกงส้มปลาค่ะ
หาปลาร้าก่อน
อันนี้แกงส้มกุ้งค่ะ
ขอขอ ขอปลาร้าแยกถ้วยมาถ้วยไหมมาใส่กัน
พอไหมพอไหม
ไม่มีปลาร้านี่เดี๋ยวชิมให้
พี่
อืมไม่มีเหรออืมแต่ว่าอะไร
เออขอปลาร้ามาคลุก อันนี้หน่อย เมื่อกี้สั่งส้มตำปลาร้า ปูปลาร้า
โปะปลาร้าเอาไปเอาไปใส่ได้
อ่า อ่าได้ได้ค่ะค่ะ
อ๋อ
ใส่ดีกว่า
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวมาคลุกตรงนี้มันไม่ขาว
<laughs> พอดีพี่ก็อยากกินสดสด
เออน่าจะสั่งเป็นถ้วยเล็กๆมา
เอาเราก็บอกไปคลุกเอง
อืมคลุกเองก็ได้
อ่านี้
อันนี้รอข้าวค่ะ
เอารอข้าวใช่ไหม ชิมก่อนค่ะหอยหอย
ลืมสั่งเมื่อกี้ลืมสั่งข้าว
เราต้องแอบกินนะออฟ
<laughs>
<laughs> บับควาย
ชิม ชิมหอยครางก่อนนะคะ
แครง
อ้าวละอุ้ย
อันนี้คือหอยแครง ถ้าหอยแครงน่าจะตัวกลมๆแบบนี้ แล้วหอยครางก็จะเบี้ยวๆ หอยแครงคราง อันนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
อืม อืม
พูดได้ไปนะ พูดได้
เอากินเนี่ย
เมนูเมนูนี้อร่อยสุดเลย
เอาหอยปะ แกะให้
อืม
ตามด้วยผัก
พี่เพนกินไปก่อนเลย
อืม รอข้าวก่อนนะคะ นี่อะไร ทะเล มีอะไรบ้าง
มีกุ้งปลาหมึก
กุ้ง กุ้งกับหมึกสองอย่าง จริงๆต้องมีปลาด้วยนะเนี่ย
ถั่วฝักยาวมันอยู่ในทะเลกันนะ
พูดเบา พูดเบาไปนิด เนี่ยแม่ขวาคุย นี่กุ้งกุ้งแกงส้มกุ้งให้ ให้ดูกุ้ง บับควายแต่ว่าเราข้าว
แกงส้มปลา
นี่พี่หนายชอบกินปลาค่ะ
เลือกส่วนท้องนะคะมันจะนุ่ม แล้วก็มันค่ะเอาเลาะเอามารอไว้ก่อนเลยเดี๋ยวรอข้าวก่อน
ทำจริงอันนี้กินกับข้าวก็อร่อยนะคะ นี่ แต่ข้าวยังไม่มาค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็อาบน้ำเอสไปเรียบร้อยแล้ว
อาบน้ำกินข้าว
เอสกระเฉาะ
อืม เดี๋ยวค่อยกินข้าวตามแล้วกัน
เข้ามาเร็วอ๋อไม่ใช่
เอาข้าวเข้าไปก่อน เอาข้าวมาแล้วจริง
ข้าวโอเค กระดาษได้ยังครับ
ด่าได้แล้วค่ะ
เอาหมดแล้วค่ะ
ได้แล้วนี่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  หิวโฮก
หิวสุด วางกันละ
อ้าวคนที่หิวก่อน <laughs> พี่หน้าพี่หน้าพี่หน้ากินกลับไปเลย
อ่ะ
อะไรของไอ้ไม่ยุ่งยังไม่รู้
หิววันเลย
อืม ไม่ต้องเคี้ยวกันเลยทีเดียวลืมไปเลย
นี่ค่ะกินหอยแครงกับข้าวเปล่า น้ำจิ้มซีฟู้ด
มันแปลกๆนะกินหอยแครงกับข้าวเปล่า เอากินแกงส้มกับข้าวเปล่ามั่งทั้งนั้น
มีคนไม่หายใจไหมคะในนี้ <laughs> พยายามเคี้ยวเบาๆแอบไม่หายใจนะ ทิชชู่ทิชชู่
อืม
อันนี้ร้านนี้อยู่จังหวัดชุมพรนะคะ มาทางถนนปากน้ำแล้วก็ พอมาเจอไอ้ เส้นอะไรนะ ที่ถนนกว้างมากค่ะตรงกลางเล่นเล่นฟุตบอลได้อะ แล้วเลี้ยวเข้ามา <laughs> เลี้ยวซ้ายเข้ามา
อันนี้ปลาอะไรอะ ปลาอะไร
คงปลา
ปลาพง
ปลาคง
อุ้ยเนื้ออร่อยจริงๆเลยค่ะ
ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรแต่ว่า
แต่ เนื้อเนื้อปลาอร่อยจริงแต่ว่ากินผักก่อน
มันก็กินมันจะมีในนี้นะจะร้อยนะเพนนะมันจะพัดอันนี้นะในปลานะ
อ๋อใช่ผัดปลาเนี่ยทะเลแต่ไม่มีปลา
อืม
มีแต่กุ้ง กุ้งกับหมึกเท่านั้น
ตรงนั้นเรียกอะไรวะ ทางไอ้นี่ ทางมาพี่นะตรงนี้เขาเรียกอะไร ตลาดนัด ทางเข้าโรงเรียน
บ้านคอสนเนี่ย
เออ อุ้ยตายเออ
เออเองเหรอ แล้วยังขายอะไรอีก ผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกรอบ
กับกับ
ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่
งั้นจืดๆเราก็ไม่มีเลยแล้วใช่ไหม
ฟังไหมฟังไหม เออมีอะไรกินเจอแล้วนะ
อืมตอนนี้เอาน้ำฮะทั้งนั้น เผ็ดค่ะแซ่บค่ะอาหารใต้
เอามีแต่ส้มตำมั่งอีกอย่าง
อืม
เอาเรื่องมันจืดๆสักอย่างไหม
จืดๆเอาอะไรผัดผัก ไหม
ใช่
พี่เอาผักผัดผัก อันนี้ค่ะเมื่อกี้ ไปคลุกปลาร้ามา เอาเจ๊ชิม
เอามา
เจ๊ชิมเลย
ถึงปลาร้าไหม เค็มใช่ไหม มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
อืม
เออมันต้องเหมือนต้องขอมะนาวมาอีกอะ
เค็มไปนิด
เมื่อกี้ชิมอร่อยแล้วตอนไม่ใส่ปลาร้า
ก็มันเค็มปลาร้า
เออแต่
ที่มันเพิ่มเข้าไป
แต่เขาไม่ได้เพิ่มมะนาวไง
ในอันนี้ผัดเผ็ดกบ
มันก็เลยเค็มไป เดี๋ยวแต่แต่เค็มนี่กลิ่นน้ำปลานะ นี่กลิ่นปลาร้านี่เค็มนะ
นึกเขาไปตำครกใหม่มา
อ่าร้านนี้อร่อยมากค่ะ พอชิมปุ๊บเอาเค็มไปหน่อย
อืม ผัดเผ็ดกบ พี่น่าชอบเลยเนี่ย มีอะไรอีกไหมที่ว่าตั้งเมื่อกี้
กินข้าวคำน้ำคำละ
ไม่ต้องไป
เผ็ดมาก
อ่ะพี่นายมีอะไรอีกไหมหนอจานนี้เลย
พัดพักกันหมดเลยทีนี้
เดี๋ยวพอผัดผักมาแล้วก็
ใช่
เราจะหยุดการถ่ายทำนะคะเพราะว่า พี่ๆเขาจะเกรง <laughs> จะคุยอย่างอื่นไม่ได้
คุยจะเล่นนินทาก็ไม่ได้ไม่ยุ่งในกล้อง
มันแบบให้เอาน้ำมาใกล้ๆนะคะ
นี่แอนเอาเป็นลักฐาน
มันลง YouTube เมื่อกี้เมื่อกี้กล้องมันดับนะคะทีนี้จะบอกว่านี่คืออาหารหลักของเจ๊เขาที่ว่า
ได้จานใหม่มาแล้วค่ะข้าวเปล่าค่ะ
กินกินอยู่ทุกวัน <laughs> น้ำปลาพริก
ในที่สุดก็
ของดั้งเดิม มันก็เผ็ดเหมือนเดิมนะ เผ็ดนะเจ๊
ก็ไม่เอาพริกใส่น้ำปลา
เขาบอกว่า
อืมอร่อย
ขายปะขายปะ
กินกับ
กินไม่ได้เลยวิ่งตู นี่อะไรมันเข้าไปในท้องเราเนี่ย <laughs> น้ำทั้งนั้น
ผัดเผ็ดกับอร่อย
ยังเสียดายจานนี้ เก็บไปก่อน
กินยังไม่น่านี้ อร่อยอร่อย
ชิมยังน้ำปลา ร้อยร้อย
เอามากินนิดเดียว
อาหารจานเด็ดเลยไหม เนื้อแกเพชรมันกินห้อยนะ
หืม
มันกินห้อย
ก็เมนูจืดก็มีอย่างนี้อย่างเดียวแหละตอนนี้
กินห้อยก็เต็มน้ำเต็มซีฟู้ด เผ็ดขึ้นมาเลย แซ่บแต่เค็ม เค็มมาก
เขาไม่ปรุงอย่างอื่นเพิ่มใส่แต่ปลาร้า แต่เขาไม่ชิม
ลืมเลยว่าถ่ายคลิป <laughs> นั่งกินอะไรพอ
เรียกเรียกเรียกแม่ครัวมาชิมจานนี้ดิ
ยืดยืด
เขาจะกินได้ไหม
ถ้าว่าคนที่เคยมาเนี่ยไม่กล้าเรียกหรอก
ใช่ไหมแม่ครัวร้านนี้
มึงดู มันจะไม่กล้ายุ่ง
ไม่ไม่ไม่เคยมาก็ไม่กล้าเรียกพูดลับหลังหรอก
แซ่บมากๆแซ่บแบบ เหงื่อเนี่ยมาค่ะตามไรผมอะค่ะเนี่ย ซีดซัด
เอาเหงื่อเหรอนึกว่าน้ำน้ำเอส
สงสัย ผัดผักเนี่ยรอนานงั้นวันนี้เราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เจ๊เพ็ญนกฮูก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเสร็จแล้วต้องเดินไปปิดกล้องด้วยค่ะ
อร่อยมาก ข้าวกับน้ำปลาค่ะ